ปัญหาที่คนเลือกกรุ๊ป AB ต้องระวังจริงๆอะในแนวคิดการกินอาหารมีแกนหลักอะไรในการเลือกอาหาร
จะไม่ค่อยมีผักมากเท่าไหร่
ฟังดูแล้วไม่ค่อย balance
ติดสะดวกก็
โอ้โหค้างคืนนี่เอาออกไปเลยใช่ไหม
พี่นอนดึกแล้วก็ชอบหิวดึกดึก
มีปัญหาใยอาหารเป็นหลักคนเป็นมะเร็งเพราะเรื่องนี้เยอะมากคือโดยพื้นเพของคนแต่ละกลุ่มเลือดอ่ะมันจะมีลักษณะร่างกายที่ไม่เหมือนกันอย่างเลือดกรุ๊ป B จะมีความเป็นภูมิแพ้ฟึดฟัดจมูกอะไรเงี้ยกรุ๊ป B แต่กรุ๊ป A เนี่ยจะมีความเป็นเหมือนคำเรียกว่าภูมิต้านทานไวมีความแบบแดงๆไวๆอะไรเงี้ยแต่กรุ๊ป O เนี่ยจะเป็นพวกผดแดงผดผื่นแต่กรุ๊ป
เออ
AB เนี่ยไม่ค่อยโชว์บางคนน่ะไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรผิวดูปกติดีจะมองไปแย่ข้างในที่เราถามพี่ลูกไก่อ่ะพี่ลูกไก่มีปัญหาเรื่องถ่ายไม่ดีบางครั้งก็ถ่ายแข็งบ้างบางครั้งก็
เออ
ท้องผูกบ้างบางครั้งก็ถ่ายเหลวบ้างที่แม่ก็ถามคืออย่างนี้ในแนวคิดการกินอาหารน่ะมีแกนหลักอะไรในการเลือกอาหาร
พี่อาจจะเน้นเรื่องโปรตีนจากมื้อหลัก
โปรตีนจากเนื้อสัตว์อันที่หนึ่ง
ส่วนใหญ่พี่จะกินไก่กินไข่ถ้าชีวิตประจำวันอ่ะจะไม่ค่อยมีผักมากเท่าไหร่เออ
คำว่า balance ที่ว่านี่คือไม่ balance ฟังดูแล้วไม่ค่อย balance ใช่ไหม
ก็ด้วยอาจจะเพราะว่าติดสะดวก
ติดสะดวก
ติดสะดวก
ติดโดยโครงสร้างหลักอาหารเราอ่ะมันจะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน
อืม
พี่ลูกไก่กินโปรตีนไขมันถึงอยู่แล้วไม่พลาดเพราะว่าเราชอบกล้ามเนื้อเราสร้างกล้ามเนื้อแต่ว่าอีกอันหนึงก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งพี่ลูกไก่เป็นคนกินแป้งยังไง
อืม อืม ข้าวขาวบางทีก็ข้าวกล้อง
บางทีก็ข้าวกล้องวิตามินแร่ธาตุเราไม่ได้ยินเลย
อ๋อพี่ชอบกินผลไม้
ชอบกินผลไม้
กินบ้างไม่กินบ้างแต่เปอร์เซ็นต์การกินอ่ะก็จะเยอะเพราะว่าพี่อะชอบหิวดึกๆพี่นอนดึกแล้วก็ชอบหิวดึกๆแล้วก็ชอบสั่งผลไม้
อะไรนะ
อืม
key factor คือหาไก่แต่ว่าจะไม่ใช่หาผลไม้หาผักเป็นหลัก
อ่า
มีปัญหาใยอาหารเป็นหลัก
ใช่ใยอาหาร
คนที่กินผลไม้ตอนกลางคืนต้องระวังคอเลสเตอรอลแม้ว่าจะออกกำลังกายก็ตามเพราะว่าฟรุกโตสเนี่ยจะเข้าไปถูก process ที่ตับก่อนนะจะเข้าไปแล้วใช้เลยไม่ได้
อืม
อาหารจากฟรุกโตสเนี่ยสมมติว่าผลไม้เนี่ยเข้าร่างกายมาบึ้มตัวแยกออกมาเป็นฟรุกโตส2โมเลกุลแต่ว่าก่อนจะโดนแยกเนี่ยจะไม่ได้ถูกแยกด้วยการกินเข้าไปจะไปแยกที่ตับตับจะเอาเข้าไป process ก่อนเขาเอาฟรุกโตสเข้าไปเปลี่ยนเป็นบางสิ่งบางอย่างแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นไตรกลีเซอไรด์ให้ร่างกายเราถ้ามันเหลือเกินนะแต่ถ้าเกิดมันไม่เหลือเกินมันจะมา manage เป็นพลังงาน
อืม
พี่ลูกไก่ต้องระวังเวลากินผลไม้พวกนี้ตอนกลางคืน
อืม
บ่อยๆแต่ถ้ากินไม่บ่อยก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็ อาหารที่บางทีค้างคืนหมายถึงว่าแช่เย็นค้างคืนแล้วก็มาเวฟกินอะไรเงี้ยก็
โอ้โหค้างคืนนี่เอาออกไปเลยใช่ไหม
เออ
คนเป็นมะเร็งเพราะเรื่องนี้เยอะมาก
ใช่ไหม
ค้างคืนเนี่ย ไนตริกออกไซด์ไนโตรเจนที่อยู่ในโปรตีนเสียคุณภาพหมดอันตรายมาก
อืมอืม
สารพิษในอาหารเยอะมากงั้นปัญหาจริงๆของเลือดกรุ๊ป AB ที่เห็นก็คือมีเรื่องของลำไส้แต่ว่าลำไส้นี้ก็มีพฤติกรรมร่วมก็คือมีเรื่องการกินด้วยบางคนนะต่อให้ไม่มีพฤติกรรมร่วมนะกินอาหารไม่ดีอ่ะก็ไม่มีอาการก็มีเป็นเพราะว่าจุลินทรีย์ในร่างกายยังไม่เสียมาก
อืม อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะไม่เสียบางคนมันไปเสียท้ายๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะปัญหาที่คนเลือดกรุ๊ป AB ต้องระวังจริงๆอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่าพี่ลูกไก่เนี่ยมีอาการคล้ายๆกับลูกเทน